เออเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้ยิงตัดผมก็มาเหมือนเปิ้ล กูเลย
คิงตัดผมก็มาเหมือนเพื่อน
เอาไว้ตั้งหลังยอมตั้งหน้ายอม
เอาไว้ตั้งหลังย่อมตั้งหน้าย่อม
เขี้ยวกับว่าว
เขี้ยวก็ว่าว
เศร้าก็เศร้า
เศร้าก็เศร้าอันนี้มันตัวฮาละไป
ใจใหญ่
เออ
เขาด่าลุงต่อเนี่ย
เออ
เออครับผมลุงชัยบัดเดียวเนี่ย จาดี้ เปิ้นขอลุงชัย รบกวนให้ลุงชัยเนี่ยถ่ายคลิปเตือนสติลุงต่อ ลุงต่อเนี่ยก็คือเป็น เป็นคน เอ่ออำเภอ แม่สายจังหวัดเชียงรายน่าจะแม่น อยู่เชียงรายพูดเป็น เอฟ ซี ลุงชัยเป็น เอฟ ซี ผมแล้วทีนี้ จาดี้เพื่อขออัดคลิปเพื่อลุงชัยอ่ะด่าจาเอ้ยด่าลุงต่อคือกรรมว่า เงินทองมีอ่ะ เอาไปเลี้ยงเอาไปโอนที่สาวหมดอ่ะจนตัวเก่าได้หักเลียดก้ามาแม่เนี่ย ลุงชัยด่าเลยด่าลุงต่อผมฟังเลย ชี้กล้องไปเลยด่าลุงต่อ
ลุงต่อ
ลุงต่อ
ยังมาเง่า
ยังมาซื้อ เอาเลยเอาเลย
มีเงิน
มีเงิน
ไปเลี้ยงข้าสาว
ไปเลี้ยงกับสาวนะ
แล้วตัวเข้าได้หักเลือดมาแม่
อ่าถูก
จำไว้
จำไว้เนอะ
ทิ้งพ่อเขี้ยวหานี่
เออโดนตีนล้วนๆทิ้งเออทิ้งบกลัวฮะกะ
โดนตีนล้วนๆจำไว้ ทิ้งบอกว่าสักวันหิงโดนอย่างฮาเนี่ย
แม่น
จำไว้
แม่น ยิงจำไว้เนอะยิงพอเขี้ยว
อ่ะ
เขี้ยวเปื้อนแฮบเหลือสักซี่นะ
จำไว้
เขี้ยวเปื้อนแฮเนี่ยรุดหลอนออกหมดอ่ะโดนตีนล้วนๆแต่ยิ่งกลัวก็ฮาถามชิงอะมา ไอ้ลูกต่อ สักวันนะอย่าเอาทรงยิงทรงผมยิงปึ้งนะ
อ๋อ
อูเลย
สักวัน อาจจะยิงเหมือนฮาเนี่ย
ฮะอย่าเอาทรงผมยิงปึ้ง
ให้เอาทรงผมยิงปึ้ง
ยิงตัดผมก็มาเหมือนเปิ้ล
ตัดผมก็มาเหมือนเปิ้ล
เอาไว้ตั้งหลังยอมตั้งหน้ายอมเฮ้ยไอ้ห่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย อู้อย่างแห่เลย
น้อมไว้ตั้งหน้า
เออเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้ยิงตัดผมก็มาเหมือนเปิ้ล อู้เลย
คิงตัดผมก็มาเหมือนเปิ้ล
เอาไว้ตั้งหลังยอมตั้งหน้ายอม
เอาไว้ตั้งหลังย่อมตั้งหน้าย่อม
เขี้ยวกับว่าว
เขี้ยวก็ว่าว
เศร้าก็เศร้า
เศร้าก็เศร้าอันนี้มันตัวฮาละไป
ใจใหญ่
เออ
เขาด่าลุงต่อเนี่ย
เออ ที่ขั้นมีทรงผมยังฮาก็ไอ้ต่อ
ไอ้ลุงต่อเอาไม่ไอ้ต่อไอ้ลุงต่อให้จะเตือนคิงไว้นะ ให้เตือนคิงไว้ถ้าหาหันคิงไม่ได้นะ ให้จัดการหัวคิงเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ถ้าคิงเมื่อใดให้จัดการคิง
ถ้าคิงแบบเปลี่ยนทรงใหม่
ถ้าคิงมาเปลี่ยนทรงใหม่
ถ้าหาส้มตาโจดหัวคิงเลย
เออ
อยู่ไหนเศร้าก็ลือ
จ้างหาอย่างไป
เปิ้นว่าอู้ท่าน
เออ ไปเลยต่อ จะซ้อกี่เข้าน้ำเนี่ย
หาอิด
หาอีกแล้วไปแล้ว
ไปไปต่อไปเถอะ จะไปหาหันนะบ่าไว้ทรงผมนะบ่าหน้ายอมหลังยอมนะบ่าหาจัง อู้ตามซื่อเด้อ
เออมันน่าหัวโป้งไงไอ้ต่อ
อ้าว กิงด่า
ฮะไว้ทรงเนี่ย
กิงด่าหาก็ว่าด่าลุงต่อ
เราต้องกู้มันปะ
โดนตะกู้นะเอา
เออ
โอเคลุงต่อจำไว้เด้อ เจ็บเด้อเจ็บเด้อ